สวัสดีครับผมมา อยู่กับผม Mimik Channel นะครับ ตอนนี้เราก็อยู่กันในเกม Pokemon Violet นั่นเองนะ ต่อจาก part ที่แล้วผมว่าผมจะไป เดี๋ยวก่อน เอาใครขึ้นนำทีมดีเนาะ อ่ะโลลองแล้วกันเอ้ยไม่เอาเอาเจ้านี่ดีกว่าโซโลอาร์ค จาก part ที่แล้วอุ้ยจอยผมยังไม่ได้เปลี่ยนเลยนะเนี่ยมันเดินเองเมื่อกี้เนี่ยไม่ได้กดเดินเลยนะ ยังไม่ได้เปลี่ยนจอยเลยโอเคจาก part ที่แล้วที่ผมจัดการกับ เพนนีเรียบร้อยแล้วเนาะ เราก็ต้องมาต่อที่ตรงนี้เป็นเรื่องของเนโมนาใช่ไหมไว้ที่หลังแล้วกัน ไปของอาเว่นก่อนดีกว่าไหนวะอาเว่นอยู่ไหนวะ หาแป๊บ อาเว่นอ๋อตรงนี้ตรงนี้ โอเค ไม่ใช่สิจะบิน ทำไมมันบินไม่ได้วะ เอ้า what ทำไมมันบินไปไม่ได้ อาเว่นอยู่ตรงไหนเนี่ย fly บินไปได้แล้วบินไปเลย ก่อนจะรับชมก็รบกวนกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยเนาะ ผมก็จะอัพคลิป ไม่ค่อยบ่อยเนาะขออภัยด้วยมันทำงานแล้วก็ พอว่างจากงานก็แบบ พอดีว่างตรงกับเพื่อนผมเนี้ยก็เลยไปนั่งเล่นเกมด้วยกันเนาะผมก็ได้ลงรูปไว้ในชุมชนแล้วแหละแต่ว่าไม่ได้อ่านคลิปนะ เราก็เล่นเกมที่เราอยากเล่นกันเนาะโอเค เรามาถึงตรงนี้แล้วอาเว่นอยู่ไหนวะเนี่ย เอ้า ไปไหนอะ อาเว่นอ๋อผมจำได้มันต้องเข้าแลบใช่ไหมเข้า cutscene ละ เพราะว่าหลังจากจัดการไททันเรียบร้อยแล้วอ่ะมันพูดถึงห้องแลบ ที่ประภาคารเนาะ มาลุยกันเลยดีกว่า เฮ้ยจริงจังปะเนี่ยเธอมาถึงก่อนฉันได้ไงเนี่ยฮะ เนี่ยโคตรเก่งขนาดนี้เราแวะนะ แวะไปในเรื่องเพนนีก่อนนะเนี่ย นี่คือห้องแลบละโอเคห้องแลบ ฉันมาเล่นที่นี่ตลอดเลยตอนฉันเด็กๆนะ มาเล่น เป็นที่เล่นของเขาตอนเด็กใช่ไหม คงจะมีเหตุผลที่ฟังขึ้นนะถึงเรียกพวกเรามาที่นี่อ่ะ น่าไปเถอะพ่อเรียก มาเถอะเดี๋ยวได้รู้กัน แล้วก็ขอแจ้งระหว่างไอ้นี่ด้วยเนาะเพราะว่าผมอัพคลิป ไม่ค่อยตลอดเนาะเพราะว่าหนึ่งเข้าฤดูฝนแล้วบ้านผมมันไม่ได้เก็บเสียงอะ มันก็เลยเสียงฝนจะเข้าอะไรก็เลยไม่ค่อยได้อัดเนาะ แล้วก็เล่นกับเพื่อนมีสองอย่างโอเคต่อ ผู้คนมักจะพูดกันว่าเขาเป็นอัจฉริยะสุดยอดศาสตราจารย์โปเกมอน เขาคือพ่อฉันเองอะ รู้แล้วรู้นานแล้ว แต่ฉันพูดได้เลยว่าในฐานะพ่อนะเขาแย่ที่สุดเอา ทำไมเนี่ยพูดกับพ่องั้นได้ไง ทุกสิ่งทุกอย่างเขาทุ่มเทให้กับงาน เขาไม่เคยกลับบ้านเลยอ่ะ อ๋ออยู่แต่ที่ทำงานนะเหรออยู่ที่แลบใช่ไหม ฉันไม่มีความทรงจำเกี่ยวกับพ่อเลยแม้กระทั่งตอนเด็กตอนเล็กที่แบบพ่อเล่นกับฉันอ่ะเหมือนแบบอ๋อเหมือนว่า รู้ว่าเล่นกับพ่อแต่ว่าจำไม่ได้แล้วอะว่ามันคืออะไร เออฉันก็มีแต่เจ้ามาบอสติฟเนี่ยที่อยู่กับฉันตลอดเลย ตลอดมาที่ผ่านมา คล้ายๆผมตอนเด็กเลยนะแต่ว่าของผมแม่นะ <laughs> โอเคช่างเถอะประตูเปิดแล้ว เข้าไปข้างในกัน ตอนเด็กผมก็อยู่บ้านแบบ โดนขังอยู่ในบ้านปิดไฟมืดหมดแล้วผมเปิดประตูแล้วมันเป็นประตูแบบประตูปิดอะแต่มันว่ามันเลื่อนเปิดมีช่องได้ผมก็นั่งเล่นกับหมาทั้งวันเลย โอเค ฉันอยากให้เรื่องนี้มันจบสักทีอะไปกันเถอะ ร้อนจัง ร้อนมากๆ ไม่กดอัดจังวะอ๋อกดแล้ว ตกใจนะว่าลืมกดอัดหุ้ย cutscene สวยจังอะ ผมรู้สึกว่าเนื้อเรื่องของอาเว่นนี่เขาแบบทำแบบสุดยอดเลยนะ ทั้งแบบความ อะไรอะ ความรัก ให้กับเพื่อนรักโปเกมอนเงี้ย ถ้าเปรียบเทียบกับคนก็เหมือนคนกับสัตว์กับหมาแมวเนี่ยน้องแบบให้ความรักทุ่มเทกับโปเกมอนอะ บอกไม่ถูกอะเนื้อเรื่องเขาเข้มข้นจัดแต่มี cutscene ต่างหากด้วยดูดิ ฉันต้องการให้ช่วยเอา ต้องการให้พวกเราช่วย ยังไงพ่อ ตอนนี้ฉันอยู่ที่จุดที่ลึกที่สุดของ Area Zero ที่สุดอะไรวะ <laughs> ลิ้นพันกันนะArea Zero เนี่ยพาวเดียโอเค แล้วไปทำอะไรอยู่ในนั้นวะ มันคือที่ไหนวะเนี่ย ฉันได้ทำการวิจัยโปเกมอนที่มีลักษณะโดดเด่นไม่เหมือนใคร โอ้ฉันอยู่ที่นี่มาเป็นเวลาอันยาวนานแล้ว เอาว่า ฉันต้องการให้เธอทั้งสองร่วมมือกันกับฉันเพื่อช่วยดำเนินการขั้นสุดท้าย งานวิจัยของศาสตราจารย์ทูโร่ เอาวะก็คือใช้งาน ลูกกับเพื่อนลูกเลย ไม่เจอกันมาเป็น10 ปี ขั้นตอนสุดท้ายงั้นเหรอ แต่ว่ามีบางอย่างที่เราต้องการบางอย่างอะไรอะ มีบางสิ่งบางอย่างที่เราต้องค้นหาในห้องแลบใช่ไหม โอเค สิ่งที่เราต้องการคือหนังสือไวโอเลตนั่นเอง หนังสือไวโอเลต เราต้องหาเหรอ เป็นมินิเกมไม่หาเหรอหรืออะไรวะ อ๋ออาเว่นมันควักมาอ๋อไอ้หนังสือนั่นไงหนังสือที่อาเว่นมันพกติดตัวตลอดอ่ะ เดี๋ยวนะพ่อพูดถึงหนังสือเล่มนี้ปะเนี่ย ลูกออกไปจากแลบใช่ไหมเนี่ย อาเว่นใช่แล้ว อาเว่นมันขโมยไปลุง ผมไม่เกี่ยวนะ เอ้ยหนูไม่เกี่ยวเนี่ยเราเล่นเป็นตัวผู้หญิงเนาะเราต้องใช้หนูหน่อย สิ่งนี้จะทำให้เรา ไปได้เร็วขึ้นนะ แบบคืบหน้าได้เร็วขึ้น นำหนังสือไวโอเลตไปที่จุดที่ลึกที่สุดของ Area Zero นะ พ่อสัญญาว่ามันจะเป็นประสบการณ์ที่มีค่ามาก ถ้าพวกเธอมากันที่นี่ โอเคผมขอปิดไมค์ไอแฮมก่อนนะ มันจะมีเสมหะ ไอแฮมเรียบร้อย อย่างไรก็ตามพ่อขอบอกก่อนว่าที่ Area Zero แห่งนี้นะมันเป็นบ้านเป็นที่อยู่อาศัย ของโปเกมอนที่ดุเดือดเลือดพล่านจัดๆเลยนะโคตรดุ แล้วก็ยังมีระบบความปลอดภัย ไซเบอร์เนติกที่มีประสิทธิภาพจัดๆเลยนะลูกอันตรายมากเลยทีเดียว โอ้เอาเว้นเนี่ยก็จุดๆเลย ดูเหมือนว่าจะหนักเอาเรื่อง หากเธอไปกันแค่2 คนนะ พวกเธอจะต้องใช้เวลาสักหน่อยนะในการหาคนที่ไว้เนื้อเชื่อใจได้ อ๋อเหมือนแบบให้เราไปหาคนเพิ่มมาเหรอก่อนที่จะมาที่นี่โอเค ได้ดิลุง ฉันจะรออยู่ที่ส่วนที่ลึกที่สุดของ Area Zero นะโอเค เรียบร้อย เอาเว้นมันมีปวดหลังมั้งไงว่ามันแบกทั้งเกมเลยเว้ย Area Zero งั้นเหรอ เฮ้ยข่าวร้ายสุดๆเลย ทำไมอะ ได้ประจนภัยเลยนะเว้ย อ๋อ ต้องลงไปใน Area Zero สถานที่ทำให้ มาบอสสตีฟได้รับบาดเจ็บแสนสาหัส อ๋อก็คือที่มันอ่อนแอเพราะว่าไปที่นู่นมาเหรอ อ๋ออาเว่นเลยเหมือนไม่อยากไปใช่ไหมต้องลงไปใน ร่องลึกของพาวเดียงั้นเหรอเนี่ย ไม่จริงฉันไม่อยากไปเลย ฉันพูดจากใจเลยนะ ฉันจะมีความสุขมากเลยถ้าไม่ต้องไปแถวนั้นอีกนะ เฮ้ยพ่อได้เจอพ่อนะไปเถอะ ไม่ได้เจอหลายปีแล้วไม่เหรอ เธอจะไปเหรอเจ๊เปียก ไปเดี๋ยววะ ไปแน่นอน ยังไงใส่หัว ก็คงตามที่เขาสั่งอะนะ พ่อสั่งต้องทำนี่ ฉันก็คงทำเป็นปิดหูปิดตาไม่ได้นะ ในเมื่อเพื่อนกำลังเผชิญกับภัยอันตราย เอาว่า ก็คือทำเป็นแบบไม่รู้ไม่ชี้ไม่ได้อะไหนๆเพื่อนจะไปก็จะไปด้วยแล้วกันเนาะ งั้นฉันก็จะไปด้วยเห็นไหม เฮ้ยถกแขนเสื้อว่ะ อีกอย่างฉันก็อยากจะได้ใจพ่อฉันบ้างนะ ซื้อใจไงพ่อจะได้มีเวลาให้เราด้วยไปอยู่กับพ่อช่วยพ่อทำงาน เอาละอย่าตัวเล็กไปข้างนอกกันเถอะ เราจะต้องสู้กันสักหน่อยนะเพื่อจะได้ดูว่าเรามีความพร้อมที่จะไป Area Zero ไหม เอาจริงๆก็คือหมายถึงฉันเนี่ยแหละพร้อมที่จะไปที่นั่นหรือเปล่านะ ไปกันเถอะ test ความพร้อมตัวเองมา เฮ้ยสู้ใช่ไหมเนี่ยถ้างั้นอะสู้กับอาเว่นเหรอ เฮ้ย battle อาเว่นนี่ไง ในนี้มันมีอะไรไหมขอเดินดูหน่อย ไม่มีอะไร ไม่มีอะไร เอ๊ะ ไม่มีรูปอะไรด้วย ไม่มีอะไร เฮ้ยอะไรอะ what ข้อมูล ตรงนี้กดได้ไหม กดไม่ได้ ไป
โหลด
โหลดดาวน์โหลด เฮ้ยนี่ไงอาเว่น มาบอสตีฟไอ้เจ้าหมาแก่ เอาต้องกดคุยอ่ะเนี่ย โอเค คือพร้อมที่จะสู้กับฉันแล้วใช่ไหมเจ้าตัวเล็กได้เลย สู้กันเลย เยี่ยมเลย คือไอ้นายก็พร้อมแล้วใช่ไหมเพื่อน มาบอสซิฟโปเกมอนของเขาเนาะเขาถามโปเกมอนเขา เฮ้ยยิ้มด้วยว่ะเสียยิ้มอย่างน่ากลัวเลย เอาละเขาพร้อมแล้ว เอาเลย จะใช้มาบอติฟสู้จริงเหรอเนี่ย ใช่แล้วล่ะ ฉันเข้าใจนะว่าทำไมเธอถึง เป็นห่วงอ่ะ ก็คือเหมือนเมื่อกี้เราตอบไปว่าเอ้ยใช้มาบอติฟสู้จริงเหรอ มันเพิ่งหายป่วยนะอะไรประมาณนี้เนาะเราเป็นห่วง อาเว่นก็เลยถามว่าอาเว่นก็เลยบอกเราว่า เขาเข้าใจนะว่าทำไมเราถึงห่วงเนาะเพราะว่ามันเพิ่งหายดี แต่เพื่อนของฉันนะพลังทั้งหมดได้รับคืนมาแล้ว อย่างกับว่ามันไม่เคยเจ็บป่วยมาก่อนเลย หายเป็นดังปกติเหมือนเดิมเลยโคตรเจ๋ง เขาจะไม่ปล่อยให้ฉันอยู่คนเดียวเขาจะอยู่เคียงข้างฉันตลอดไป เอาว่าพวกเราจะสู้กับเธอแล้วก็โปเกมอนของเธอ เจ๋งมาก มันนานมากแล้วจนฉันเกือบลืมเลยว่า มาบอสติฟของฉันเนี่ยชอบการต่อสู้สุดๆเลยนะ แม้ว่าเราจะแพ้ให้กับประธานนักเรียนตลอดก็ตามเถอะ ใครวะอ๋อเนโมนาใช่ไหม แพ้เนโมนาเฉย อ๋อแต่เนโมนามัน rank champion อะไรสักอย่างเนาะ แพ้ก็ไม่แปลก ยังไงก็เถอะไม่ต้องห่วงนะ ไม่ห่วงก็ได้ พวกเราเป็นคนใหม่แล้วเต็มเปี่ยมไปด้วยพลังของสมุนไพรไงล่ะใช่ไหม ให้ฉันได้ลิ้มรสของ สิ่งที่พวกเราทำกันได้เถอะก็คือแบบเหมือนอยาก battle อะไรประมาณนี้เนาะ ได้เลยพ่อหนุ่ม ผมยาว มันไม่เหมือนพ่อมันเลยเอ้ยเหมือนนะหน้าโค้งหน้าเหมือนอยู่ ถ้าแบบผมทรงเดียวกันน่าจะใช่อะ ผมก็ไว้ผมยาวนะผมยาว <laughs> เหมือนอาเว่นน่ะแต่ไม่ได้ชี้ดูชี้เดอย่างเงี้ย จะถัก dreadlock แต่ว่ายังไม่มีเวลา มาสู้กันเถอะเจ้ากระรอกท่าน normal ผมใช้ Happy Horn ก่อนดีกว่าเอาตังค์ แต่ตัวนี้คือโซโลอาร์คนะไม่ใช่เจ้า โลลอง อุ๊ย Earthquake ยืนสวยเปลี่ยนร่างเปลี่ยนฟอร์มสวย เราจะได้ตังค์เพิ่มเนาะ แล้วก็ Tera Blast ใส่ไปเลย แรงไม่อยากรู้ ไอ้เยี่ยงพลังขึ้นเต่า โอ้โอ้ Earthquake ว่ะ Psychic ไม่ไงน้องเรียบร้อย เปลี่ยนตัว ตัวอะไรวะ มันใช้ธาตุหนุ่มมองว่าผมเอาต่อสู้มายืนแล้วกันเผื่อแบบอัดปักปักปัก จบ ไวๆ แองกี้ลุยเลยเพื่อน เห็นเขาบอกว่าไอ้หมูผีนี่มันประวัติของมันคือแบบ มันโกรธนะโกรธจนมันตายไปเลยอะ ผมใช้Shadow Punch แล้วกันแปลงเทล่านะ Shadow Punch เห็นเขาบอกว่าประวัติของไอ้หมูเนี่ยมันแบบร่างสามมันอะ มันโกรธอะโมโหจนแบบโมโหจนตายไปเลยแล้วก็กลายเป็นทาสผี ผีต่อสู้ใช่ไหม จำไม่ผิดนะ <laughs> เอาเลยกำปั้นอยู่บนหัว Shadow Punch เฮ้ยไม่ตายว่ะ เซน Headbutt เฮ้ยเจ็บเจ็บเจ็บเราเป็นต่อสู้โดนพลังจิตเจ็บ Shadow Punch ด้วง ไม่น่าแปลงน่ะ มันมีธาตุพืชด้วยอ่ะ นึกว่าจะมีแต่ normal เอาไม่เปลี่ยนแล้วกันตัวอะไรไม่รู้จำชื่อไม่ได้ ตัวอะไรวะอ๋อตัวใหม่ หายละ ควรเปลี่ยนนะเนี่ยควรเปลี่ยนนะเนี่ย Spirit Flame อ่ะ Spirit Flame มาเราโดนตีแล้วเราค่อยใช้ท่าไฟดูดเลือดคืน มา หล่อเท่สุดๆเลยว่ะปูวิป Bitter Blade เลย เชือก ดูดเลือดเอาคือเลือดคืนมาไอ้น้อง เรียบร้อย เฮ้อดับดินสิ้นพระชนไปเลย มาใครต่อไป ตัวอะไรวะ ชื่อไม่คุ้นเลยอ่ะแล้วอีกอย่างผมจำชื่อโปเกมอนไม่เก่งนะเฮ้ยไม่มีคิวมาแก้มือหน่อยดิ แต่ผมไม่เล่นสูตรที่ผมจะเล่นแล้วนะไออะไรวะ Double Team Swords Dance อะไรนะขี้เกียจกดละ fail มา2รอบละพอละเข็ดละ คงไม่มีโอกาสได้ใช้หรอกอุ้ยไอ้นี่มันไอ้เกลือก้อนเกลือ โปเกมอนใหม่ ไปรับไป Stealth Rock ท่านี้จะทำให้โปเกมอนที่ลงมา จะเลื่อนรถเนาะเหมือนแบบ หินตำเท้าอะไรประมาณนี้ เพลรับต่อ ฟรีฟรี Stone Edge เพื่อ คอหัก ไม่เป็นไรติด ability เรา Leftover เลือดเด้ง เดี๋ยวรับอีกรอบหนึ่ง เราจะให้นายลิ้มรสโปเกมอนของทีมเรา ธาตุผีล้วนไอ้น้อง ต่อไปตัวอะไรวะมันต้องเป็นไอ้หมาแน่ๆเลย มันมีกี่ตัววะน่ะ โรสเตอร์ตัวอะไรวะ ตัวอะไรวะตัวอะไรวะตัวอะไรวะ อ่ะเอาเจ้าแองกี้ลงมาต่อ แล้วเราใช้ท่าคอช็อป สับไปเลยไม่รู้ตัวอะไร ชื่อไม่คุ้นเหมือนเดิม จำไม่ได้ อ๋อไอหอย โดนนี่แพ้ต่อสู้นี่เป็นน้ำแข็งใช่ไหมล่ะ คอช็อป ชั่วล่วงดับดิ้นสิ้นชีวาวัน ตัวท้ายเขาน่าจะเป็นไอ้เจ้าหมานั่นแหละมาบอสติฟโอเค คอช็อปรอคอช็อปแล้วกันนะ ขอโทษด้วยนะเอาเว่นแต่ว่า หมาของเจ้าเป็นธาตุมืดนี่เจอ Inner Focus ไง Intimidate ไม่มีผล มาเลยแปลงเทล่าใช่ไหมล่ะ เทล่าธาตุอะไรวะ เฮ้ยบอลสวยจัง ทำไมบอลเอาเว่นเป็นงั้นนะ แบบฐานบอลเป็นสีดำแล้วข้างบนเป็นใสๆอะ เทล่ามืด อ้าวแพ้ทางเราเนี่ยเราต่อสู้ อุ้ยเห่าด้วย คอชอป ไม่ไงสับคอขาด เฮ้อ กินสมุนไพรมาตั้งนานไม่ได้โชว์อะไรเลย <laughs> อุตส่าห์หายดี เฮ้อแพ้ซะแล้วอุ้ย มันเจ็บจุงเบย แพ้ไปแล้วไอ้น้องตังได้เท่าไหร่วะลืมดูเลยเมื่อกี้ โอ้โหสู้จากเช้ายันเย็นเลยเว้ย นี่คือความแข็งแกร่งของคนที่จัดการโปเกมอนไททันได้จริงนะเนี่ยฮะ ใช่แล้ว ฉันไม่อยากจะยอมรับหรอกนะแต่ว่า เราต้องหาคนมาเพิ่มนะเดี๋ยวตัวเล็กต้องหาคนมาคอย support เราเพิ่ม โปเกมอนใน Area Zero เนี่ยมันโคตรจะแข็งแกร่งเลยนะ แถมยังมีเครื่องจักรแปลกๆเต็มไปหมดเลย เครื่องจักรเทคโนโลยีเหรอ ต้องหาอีกสัก2คนแล้วก็ ระดับ champion rank ด้วย หมายถึงเนโมนาปะ แล้วก็อีกคนก็ต้องคอยจัดการกับพวกเครื่องจักรเทคโนโลยีที่น่ารำคาญนะ อ้าวเนโมนากับไอ้นี่ไงใครนะเพนีไง ไม่ไงเพนี ฮะ เพนีเหรอ ยีแฮกเกอร์จอมเพี้ยนนั่นนะ ที่เป็น big boss ของทีมสตาร์ใช่ไหม ใช่แล้วทำไมตกใจอะไร เราสองคนเป็นแฟนกันแล้วนะ ฉันหมายถึงว่าใช่เลยเธอเหมาะกับงานนี้สุดๆนะ อ๋อ แต่ว่านะเธอสองคนไปคบกันตั้งแต่ตอนไหนอะนะฮะ อันนี้หมายถึงแบบเป็นเพื่อนกันนะคบในที่นี้นะแต่ว่าผมแบบพูดให้มันแบบ นี่หน่อย ชอบจิ้นสาวยูริ โอเค เอาเหอะ แต่เราก็ต้องทำในสิ่งที่ต้องทำมานะ ใครก็ตามที่เธอคิดว่าจะช่วยเราได้ เราก็ต้องเข้ากับเขาให้ได้นะ ใช่แล้วเขาต้องช่วยเราได้อยู่แล้ว มาดูกันว่าเราจะเป็นทีมเดียวกันได้ไหมนะติดต่อฉันด้วยนะถ้าจัดการเรียบร้อยแล้วโอเคไหม ได้เลยแน่นอน แอเลียซีหลูเฮ้ยจบแล้วเหรอ โอ้ complete เรียบร้อย เราต้องไปไหนอะ ผมขอดู map หน่อยนะ เว้นเหมือนให้ไปไหนวะที่มันนัดอ้าวอันนี้มันดูไม่ได้เหรอ ซูมหมดดูไม่ได้ อันนี้เนโมนาอาเว่นมันอยู่ไหนวะ อาเว่นมันเป็นไหนของมันวะ อ๋อ มันบอกจัดการเสร็จแล้วให้ไปหามันอะแล้วมันไปไหนอะ ผมกำลังจะดูว่าจะไปต่อเลยไหมไง จุดไหนวะ มีแต่เนโมนาเนี่ยตรงเนี้ย อ๋อหรือว่าเราต้องไปหาเนโมนาก่อนแน่เลยไปตามเนโมนามาไงเพราะว่า choice เมื่อกี้มันมีบอกว่า คนที่เป็น champion rank คนที่ระดับ champion rank ก็คือเนโมนาและอีกคนก็คนที่แบบ hack เก่งๆก็คือเพนี ซึ่งใน map เนี่ยผมเลื่อนดูแล้วมีแต่เนโมนานะ เพนีไม่ขึ้นสงสัยต้องพาเนโมนามาก่อน แล้วก็ คงจะเข้าเนื้อเรื่องส่วนนี้ที่หลังเนาะ โอเค โอเค งั้นก็ไว้ค่อยไปหาเนโมนาแล้วกัน ถ่ายรูปถ่ายรูป นี่โรงเรียนเป็นฉากหลังพอดีเลย ฮึบ โอเคครับผมสำหรับเกม Pokemon Violet part นี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันเนาะ หากมีความผิดพลาดประการใดก็ขอกราบประทานอภัยมาในณที่นี้ด้วยนะครับผม อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยเนาะขอบคุณมากครับผม ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบาย